เ้อเี่นีูไรบ้างเพราะพหลบน้ำลูกชิบนพวบแย่นูโดดไปว่ะหลานผู้ชายที่มีคนนี้เนี่ยผู้ชายทุกคนานหนเกี่ยวอะไของเขียนรอบเคลมนิ้ไมกับรืงเ้ทำหนุ้า้ได้ไปแล้วนุ่นได้ไปแล้ว ยัไ่ได้ยังไ่ได้ยังไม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 ่้ยังไม่้ยังไม่ไ้ยังไม่ได้ยมาไ้ม่ได่้ยั่ย้าสงม่ไ้าังไม่ไ้ยงยั่ได้ย่ได้ยังไม่สด้ยงไดงไมไ้่ดงม่ได้ย่งไม่ได่ไ้ยได้ั้ยได้งไดม่ไไไดย้งง่งม่้่ย